สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01Channel โอ้ก็มืดแต่ว่า กินข้าวกินน้ำแล้วแหละพี่น้อง โอ้มืดมืดวะ แล้วนั่งเล่นกับ พ่อกับแม่น้องหลง
ปานนั้น ต่อตะโกมันคือสิเห็น
เปิดคักกับบ่ได้แบตสิเบิด
ถนอมเลย
หน้าจอบ่ต้องเปิดคักดอก
เดี๋ยวสิมันกระตุกมันวันนี้
มันมืดนำ บรรยากาศ โอ้พระเอกกินกาแฟพี่น้อง คนรอของเรา อาเซียเด้อนี่อาเซียเด้อ
น้ำมันติดมองเทิงน้ำติด
ครับสวัสดีครับ
เออนี่โอ้ยเป็นมวยเว้ยนี่ สุดหล่อของเรา อันนี้นายันนี่พ่อพี่หลงกับอ้ายเพิ่น อ้ายน้องชายผมเนี่ยแหละครับนี่พ่อ นั่งกินข้าวกินปลาแล้วแหละนั่งคุยกันอยู่ มากินข้าวกันเด้อพี่น้อง มืดมืด แต่ว่าแดดอู้แดดพิลึกย่านฝนตกอยู่
ภาษาไปท้ายรู้ไปตรงมาปูนที่มาตรงนี้แหละ ที่พ่อไปคนไปส่งมาบอก อย่ามีมืออะไร
นี่อ้ายน้องหลงครับพี่ชายเพิ่นอยู่บ้านเนาะเพิ่นมาจากสกลนครนะครับพี่ มาแต่บ้านเฮามาหามา ทำงานอยู่สกลครับ
ไปล้างเนี่ย
ได้
นี่ก็อ้ายพี่หลงคือกันเนาะนี่เนาะ
เฮ้ย จะบอกว่าอันท้ายโลกอัน ได้เด้อ
ได้เก็บไว้ได้เก็บไว้
เอาสภาพอันที่เพิ่นอันว่าตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี่
อ้ายบังหำมือกันเนาะ
เออนี่แหละ
อ๋อ
เขาจะงืด
ผู้ต่อกันบ่
ผู้ชายสี่คนมีหญิงผู้เดียวนี่
ครับอ๋อ
ตายของหลงเลย
เห็นอยู่เห็นดูอยู่กับเรา ผู้นี้ก็อายคือกันเนาะโอ้ลูกชายพ่อก็หลายคนอยู่
เออนั่นแหละ
สี่คนห้าคนบ่
ห้า
อ๋อ
คนห้าคน
ครับใครดอกมีแต่ผู้ชายหลายผู้ชายหลายนี่ใครอยู่
นั่นแหละ
ผู้นั้นก็อายเนาะพี่น้องโอ้นั่งอยู่พุ่น
อืม
อายน้องชายน้องหลงนี่แหละครับ
อืม
ลูกพ่อ อันนี้บ่แม่นอ้ายนี่อาเซียนี่อาเซียนี่ อาเซียเอาอีกรอบสองโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วดีดีครับสุดรอก็แถวนี้บ่มีไผบ่รู้จักเด้อครับ
โลกมาเจ้ากับบ่ที่กับพง
ว้ายคนดังคนดังคนดัง
เจ้า
พนม
สิโทรถามบ่คงใจ
ผมแพงคือกันเด้อผู้นี้ก็แพงอยู่แพงแพง
ตามเช้าก็เรียกว่า
มืองานศพยายงานศพแม่ผมก็ได้เล่านี่แหละมาเว้ามาคุยน้ำเนาะมาซอยโอ้จนแล้ว ดีใจปลื้มใจอยู่นี่คนนั่งเฮาเนาะบ่ถิ่มบ่ปากันพี่น้อง อยู่ไกลปานใดก็สั่ง
เราเริ่ม